สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน อิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้พี่เจมีของเล่นใหม่มานำเสนอค่ะแทนแทนนี่เอง อันนี้มันคือแรปสุญญากาศค่ะ มันจะเป็นแรปที่ใช้ห่อเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร เขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่จะใช้ช่วยให้เราขายน้ำแบบ Delivery ได้สะดวกขึ้น แล้วก็จะป้องกันการหกเวลาที่เราขายน้ำฝากไปกับเหล่าหนุ่มๆไรเดอร์ทั้งหลายนะคะ ก็จะทำให้น้ำและเครื่องดื่มของเราเนี่ยถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูสะอาดด้วย ก็ซื้อมาห่อนึงค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่าอันเนี้ยมัน work ไหม แล้วก็คุ้มค่าหรือเปล่านะคะ วิธีการใช้งานมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูเลยค่ะ
อย่างแรกเลยทดลองแพ็คดูกับน้ำปั่นค่ะ เนื้อแรปผิวสัมผัสดีนะคะ เนื้อเหนียวทนทานเลย แรงยึดติดค่อนข้างดีเวลาที่เราห่อเรียบร้อยแล้ว พอคว่ำแล้วมันไม่หกเลยอ่ะ ดีมากเลย ปิดได้แน่นจริงๆ ถือว่าดีเลยค่ะ ใช้ใน Delivery ได้ดี แล้วก็พี่เจก็เลยทดลองเอาไปปิดนั่นปิดนี่ดูนะคะ ปิดฝาขวดชา ปิดแก้วก็ใช้ได้ดี หลากหลายพื้นผิวก็ติดแน่นดี แล้วก็เวลาจะใช้งานก็ลอกออกง่ายอยู่ เก็บความเย็นได้ค่อนข้างดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เครื่องดื่มจะละลายระหว่างขนส่ง ก็สามารถเดินทางแบบนี้ไปได้เลย จะไปหกเขมรตีลังกาที่ไหนก็ได้ค่ะ ป้องกันเชื้อโรคด้วยยุคนี้นี่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องเชื้อโรคเนาะ ทำออกมาแล้วดูสะอาดดูดีดูแพง ลูกค้าก็จะชอบแล้วก็มั่นใจที่จะซื้อของกับเรานะคะ ใช้งานง่ายมากค่ะ วิธีใช้ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ หนึ่งห่อเนี่ยเห็นเขาเคลมว่าใช้ได้ประมาณ สองร้อย แก้วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะห่อกับพื้นผิวได้หลายอย่างใช้ห่อของห่ออาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้หลากหลายไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องดื่มอย่างเดียว เนื้อฟอยล์ก็จะเป็นสีขาวขุ่นค่ะ แล้วก็ดูสะอาดค่อนข้างเหนียวดูทนทานดี พี่เจก็ใช้วิธีวัดเอากับปากแก้วของเราเลยค่ะ ว่าปากแก้วเท่าไหร่แล้วเราก็ตัดแบ่งไว้ เราสามารถแบ่งฉีกได้หลากหลายขนาดนะคะ ตามขนาดของแก้วเราเนาะ ใช้ได้ทั้งแก้วเล็กใหญ่แล้วก็ร้อนเย็นก็โอเค สามารถใช้ได้อเนกประสงค์ดี อันนี้เราสามารถใช้มือฉีกก็ได้นะคะ ถ้าเราพับดีๆ ไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรก็ได้ เมนูร้อนเราจะใช้ได้ไหมนะ ดูข้างกล่องก็สรุปว่าใช้ได้ค่ะ มันใช้ได้ทั้งเมนูร้อนและเย็นนะคะ ก็ตอบโจทย์ร้านเครื่องดื่มได้ดีนะ ถือว่าดีเลยก็แพ็คร้อนได้อะไรเงี้ย เราสามารถใส่อย่างนี้ได้เลยไม่ต้องใส่ถุงแยกต่างหาก ให้เจาะรูนิดนึงนะคะ เพื่อลดแรงดัน เพราะว่าข้างในมันเป็นของร้อนมันจะมีไอน้ำที่ดันออกมา แค่นี้เราก็ใส่ถุงแพ็คส่งให้เหล่าไรเดอร์ทั้งหลายรับไปส่งลูกค้าได้เลย ค่อนข้างง่ายค่ะ ใช้งานสะดวกดี แล้วก็เราก็เอาไปใช้ห่ออย่างอื่นได้อีกค่ะ พี่เจเอาห่อทุกอย่างในบ้านเลย อเนกประสงค์จริงๆ อย่างเช่นเรามีคอนเฟกใช่ไหมคะ พี่เจไม่อยากให้มันเหี่ยวก็เอามาปิดไว้ค่ะ หรือเอามาปิดฝาขวดโหลใส่ผงชาก็กันชื้นได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ สรุปก็คือตัวนี้ใช้งานได้ดีค่ะ ช่วยเรื่อง Delivery ได้มากเหมาะกับร้านน้ำปั่นแล้วก็ชาไข่มุกมากๆค่ะ เพราะว่ามันป้องกันการหกได้ดีมาก แล้วก็ใช้สะดวกแพ็กเกจเครื่องดื่มของเราดูดี ดูแพง แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ลูกค้าชอบ สรุปคือดีมากจ้า พี่เจไม่ได้ขายเองนะคะ แปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิปนะ สามารถกดดูได้เลยค่ะ หรือว่าจะแอด คิว อาร์ Code ตามนี้เลยก็ได้ เลือกเอาตามอัธยาศัยเลยจ้า ขอบคุณค่ะ